สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในกัมพูชาตอนนี้กำลังแย่ลงมากเลยครับ นับตั้งแต่การเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี 2561 Amnesty International บอกว่าทางการกัมพูชาใช้เวลา 5 ปีที่ผ่านมา ตัดทอนสิทธิเรื่องเสรีภาพในการแสดงออก การชุมนุมอย่างสงบ และการสมาคมลงไปเยอะมาก
แล้วเรื่องการเลือกตั้งล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม 2566 เป็นยังไงบ้างคะ ได้ยินว่าพรรคฝ่ายค้านโดนตัดสิทธิ์ด้วย
ใช่เลยครับ ก่อนการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพรรคฝ่ายค้านเพียงพรรคเดียวที่มีคุณสมบัติเหมาะสมอย่างพรรคแสงเทียนเนี่ยถูกสั่งตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งทำให้หลายคนมองว่าพรรคประชาชนกัมพูชาของรัฐบาล จะชนะแบบขาดลอยแน่นอน คนกัมพูชาจำนวนมากก็เลย รู้สึกว่าถูกบังคับให้ต้องไปเลือกตั้ง ทั้งที่ไม่มีโอกาสได้เลือกพรรคที่ตัวเองอยากเลือก
นี่มันเหมือนการเลือกตั้งที่มีผู้สมัครแค่คนเดียวเลยนะคะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
มันมีหลายสาเหตุเลยครับ ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ย ทางการสั่งปิดหรือกดดันสำนักงานข่าวอิสระหลายแห่ง อย่าง Voice of Democracy VOD ก็ถูกเพิกถอนใบอนุญาต ส่วน Cambodia Daily กับ Radio Free Asia ก็ถูกบังคับปิดไปก่อนหน้านี้ด้วยข้อหาเรื่องภาษี เสรีภาพสื่อของกัมพูชาถูกจัดอันดับให้แย่มากอยู่ที่ 147 จาก 180 ประเทศในปี 2023 แล้วยังมีการคุกคามข่มขู่ทำร้ายและคุมขังนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามด้วย
แสดงว่าเขาพยายามควบคุมข้อมูลข่าวสารอย่างเข้มงวดเลย
ใช่หน่อยครับ Human Rights Watch ระบุว่ารัฐบาลกัมพูชาใช้อำนาจรัฐปราบปรามและจับกุมผู้เห็นต่างทางการเมือง สั่งปิดกั้นข้อมูล และห้ามชุมนุม แม้แต่ช่วงโควิด -19 ก็ถูกอ้างใช้เป็นข้ออ้างเร่งปราบปรามสิทธิมนุษยชนมากขึ้น โดยเฉพาะสื่อนักปกป้องสิทธิและคนวิจารณ์รัฐบาล
แล้วเรื่องการตัดสิทธิ์พรรคแสงเทียนล่ะคะ เป็นข้ออ้างทางการเมืองหรือเปล่า
หลายฝ่ายมองว่าเป็นคำวินิจฉัยที่มีแรงจูงใจทางการเมืองครับ เพราะพรรคแสงเทียนถูกขัดขวางไม่ให้จดทะเบียนพรรคได้ เพียงเพราะส่งสำเนาเอกสารแทนต้นฉบับจริง สมาชิกพรรคแสงเทียนบางคนก็ถูกควบคุมตัวโดยพลการ และบางส่วนก็ถูกจำคุกในข้อหาที่กุขึ้นมาด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้พรรคสงเคราะห์ชาติ ซึ่งเป็นพรรคเดิมของพรรคแสงเทียนก็เคยถูกยุบพรรคในปี 2561 ด้วยข้อกล่าวหาสมคบคิดกับสหรัฐเพื่อโค่นล้มรัฐบาลทำให้สมาชิกฝ่ายค้านต้องลี้ภัยไปต่างประเทศจำนวนมาก โหดร้ายจังเลย และฮุนเซนเองก็เคยพูดอะไรที่รุนแรงด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับโมเซ่ฟาแรจาก Amnesty International บอกว่าทางการกัมพูชาปราบปรามสิทธิมนุษยชนเพิ่มขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฮุนเซนยังเคยเป็นกระบอกเสียงเรียกร้องให้ใช้ความรุนแรงด้วย อย่างการปราศรัยไลฟ์สดใน Facebook เมื่อเดือนมกราคมทำให้เกิดการทำร้ายนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามหลายคน จนเมตาต้องสั่งลบวิดีโอนั้น และเสนอให้ระงับบัญชีของนายกชั่วคราว 6 เดือน นอกจากนี้ในช่วงก่อนเลือกตั้งก็มีกฎหมายประกาศใช้เพื่อลงโทษคนที่เรียกร้องให้คว่ำบาตรการเลือกตั้งบ้างด้วย
แสดงว่าการเมืองกัมพูชาตอนนี้แทบจะไม่มีการตรวจสอบถ่วงดุลเลยนะคะ
ใช่ครับ Human Rights Watch ระบุว่าระบอบพรรคเดียวที่มีลักษณะเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ ของกัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากผู้บัญชาการหน่วยงานความมั่นคง ที่อยู่เบื้องหลังการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงและเป็นระบบ นายกรัฐมนตรีฮุนเซน และพรรคประชาชนกัมพูชา ได้รับประโยชน์จากการสนับสนุนอย่างท่วมท้น ของผู้บัญชาการระดับสูงทั้งกองทัพบก กรมสารวัตรทหารและตำรวจทำให้สามารถกำจัดฝ่ายตรงข้าม และยุบพรรคฝ่ายค้านได้อย่างเบ็ดเสร็จ
หมายถึงนายพลเหล่านั้นเป็นคนที่ช่วยฮุนเซนรักษาอำนาจอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับรายงานของ Human Rights Watch ที่มีชื่อว่านายพลผู้ฉ้อฉล 10 กว่านายของกัมพูชา ใช้ภาพผู้บัญชาการระดับสูง 12 คนเป็นกระดูกสันหลังของระบบการเมืองที่ใช้อำนาจมิชอบ และยึดคุมอำนาจเบ็ดเสร็จ นายพลเหล่านี้แต่ละคนมีตำแหน่งสูง มีสายสัมพันธ์ส่วนตัวกับฮุนเซนมานานกว่า 20 ปี และแสดงเจตนาที่จะปฏิบัติมิชอบด้านสิทธิมนุษยชนในนามของฮุนเซน แทนที่จะรับใช้ประโยชน์สาธารณะ ที่น่าสนใจคือพวกเขาสะสมสมบัติมากมาย ทั้งที่เงินเดือนราชการไม่เยอะเลย แบรด อามามผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียของ Human Rights Watch บอกว่าฮุนเซนสร้างกลุ่มผู้บัญชาการความมั่นคง ที่ทำตามคำสั่งเขาอย่างเหี้ยมโหดและรุนแรง
แล้วพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการปราบปรามด้วยไหมคะ
มีครับ พวกเขามีส่วนร่วมในการปราบปรามผู้สื่อข่าว ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง และผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลอย่างชัดเจนในช่วงก่อนการเลือกตั้งปี 2561 Human Rights Watch เก็บข้อมูลมานานกว่า 30 ทศวรรษ พบว่านักการเมืองฝ่ายค้าน ผู้สื่อข่าว แกนนำสหภาพแรงงาน และคนอื่นๆ อีกหลายคนถูกสังหารด้วยแรงจูงใจทางการเมือง แม้จะรู้ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคง มีส่วนรับผิดชอบ แต่ก็แทบจะไม่เคยมีการสอบสวน หรือดำเนินคดีที่น่าเชื่อถือเลย เจ้าหน้าที่ความมั่นคงยังใช้กำลังจับกุมทุบตีข่มขู่และข่มขืนผู้ที่วิจารณ์รัฐบาลด้วย
แสดงว่าฮุนเซนสร้างระบบที่คนต้องภักดีต่อตัวเขาเองเลย
ใช่ครับ Human Rights Watch บอกว่าฮุนเซนรักษาระบอบเผด็จการไว้ โดยกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่แสดงความภักดีต่อเขา แทนที่จะภักดีต่อกองทัพหรือหน่วยงานที่พวกเขาอยู่ รายงานยังระบุชื่อผู้บัญชาการระดับสูง 12 คนพร้อมรายละเอียดการใช้อำนาจมิชอบ แม้ว่าตามกฎหมายแล้วเจ้าหน้าที่เหล่านี้ต้องเป็นกลาง แต่พวกเขาทุกคนก็เป็นสมาชิกคณะกรรมการกลางของพรรคประชาชนกัมพูชาอย่างเปิดเผย ซึ่งถือว่าขัดแย้งกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนนานาชาติด้วย ที่สำคัญคือผู้บังคับบัญชาระดับสูงหลายคน รวมทั้งฮุนเซนเองด้วย ก็เคยเป็นสมาชิกกลุ่มเขมรแดง ที่รับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของชาวกัมพูชากว่า 1.2 ถึง 2.8 ล้านคนด้วย
เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลย แล้วสหรัฐอเมริกาได้มีท่าทีอะไรบ้างไหมคะ
มีครับ ในเดือนมิถุนายน 2561 พลเอกฮิงบุญเฮียง ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการหน่วยทหารที่รักษาความปลอดภัยให้กับฮุนเซนมานาน ถูกทางการสหรัฐคว่ำบาตรยึดทรัพย์สินและห้ามเดินทางเข้าประเทศ กระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าหน่วยทหารของเขามีส่วนร่วมในการทำร้ายชาวกัมพูชาที่ไม่มีอาวุธหลายครั้ง และเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ทหารถูกสั่งให้ข่มขู่ผู้ชุมนุม และพรรคฝ่ายค้านย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2047 รวมทั้งเหตุการณ์ระเบิดที่ทำให้พลเรือนสหรัฐบาดเจ็บด้วย แบรด อดัมบอกว่าการคว่ำบาตรนี้ควรเป็นสัญญาณเตือนให้นายพลคนอื่นๆ
ฮุน เซนอยู่ในตำแหน่งมานานขนาดไหนแล้วคะ
ฮุน เซนเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี 2528 และเป็นประธานพรรคประชาชนกัมพูชา ตั้งแต่ปี 2558 ถือเป็นหนึ่งในผู้นำที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดในโลก เขาใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 เมื่อพูดถึงตัวเอง และสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคล มีโรงเรียนหลายร้อยแห่งตั้งชื่อตามเขา ชื่อทางการเขามีความหมายว่าผู้บัญชาการที่มีสถานะยิ่งใหญ่ของกองทัพที่ประสบแต่ชัยชนะ และเขายังเรียกตัวเองว่านายพลระดับ 5 ดาวทองตลอดกาลด้วย
ฟังแล้วเหมือนสร้างตัวเองให้ยิ่งใหญ่เหนือคนอื่นเลยนะคะ
ใช่ครับ แบรด อดัมส์บอกว่า ไม่มีเผด็จการคนใดขึ้นสู่อำนาจและอยู่ในอำนาจได้ โดยปราศจากการสนับสนุนของบุคคลที่เหี้ยมโหด เบื้องหลังฮุน เซน คือกลุ่มนายพลที่ใช้อำนาจมิชอบและข่มขู่ชาวกัมพูชา ซึ่งแสดงความเหยียดหยามต่อความเป็นพหุนิยมและประชาธิปไตยแบบเดียวกับฮุน เซน
แล้วเรื่องการทุจริตในกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ
การทุจริตเป็นปัญหาที่ฝังลึกในโครงสร้างทางการเมืองและระบบราชการของกัมพูชามานานกว่า 38 ปี ภายใต้การนำของฮุน เซนและพรรคประชาชนกัมพูชา การรวมศูนย์อำนาจทางการเมืองทำให้เกิดระบบอุปถัมภ์ขัดขวางความโปร่งใส และส่งเสริมวัฒนธรรมการทุจริตในวงกว้าง ดัชนีการรับรู้การทุจริตปี 2023 จัดให้กัมพูชาอยู่อันดับที่ 150 จาก 180 ประเทศเลยครับ
เห็นข่าวว่าตระกูลฮุนก็ร่ำรวยมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตระกูลฮุนร่ำรวยขึ้นอย่างมาก รายงานจาก Global Witness ในปี 2021 เปิดเผยว่า สมาชิกตระกูลฮุนครอบครองผลประโยชน์ในธุรกิจอย่างน้อย 114 บริษัทในกัมพูชา ครอบคลุมหลายภาคส่วน ทั้งสื่อมวลชน การเงิน การสื่อสาร ไปจนถึงอุตสาหกรรมเหมืองแร่และพลังงาน การใช้ตำแหน่งทางการเมืองเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับกลุ่มคนใกล้ชิดนี้ ถูกมองว่าเป็นหัวใจของทุนนิยมพวกพ้องเลยครับ อูวีรักนักวิเคราะห์การเมืองบอกว่าฮุน เซนนำความไม่เท่าเทียมกันอย่างมาก คอร์รัปชันและความผิดหวังมาให้ประชาชนหลายล้านคนด้วย
แล้วมีหน่วยงานปราบปรามการทุจริตไหมคะ แล้วทำงานได้ผลแค่ไหนคะ
มีครับ แต่บทบาทของหน่วยงานนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่า เป็นแค่กลไกทางการเมืองมากกว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเที่ยงธรรม Human Rights Watch ระบุว่าหน่วยงานนี้ไม่เคยนำเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคประชาชนกัมพูชาขึ้นมาตรวจสอบเลย ทั้งที่มีหลักฐานความผิดปกติทางการเงินหลายกรณี การทุจริตยังแพร่ระบาดไปทุกระดับ ตั้งแต่การซื้อขายตำแหน่งในราชการ ไปจนถึงการออกใบอนุญาตที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติ โดยมิชอบ อย่างกรณี Economic Land Concession ที่รัฐบาลแจกจ่ายที่ดินหลายล้านไร่ ให้บริษัทเอกชน โดยเฉพาะผู้ที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพรรครัฐบาล ส่งผลให้ประชาชนถูกขับไล่ออกจากถิ่นฐานเดิม โดยไม่ได้รับการชดเชยที่ยุติธรรม
พอฮุน เซนลาออกและให้ลูกชายขึ้นมาแทนสถานการณ์จะดีขึ้นไหมคะ
แม้ฮุน เซนจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี 2023 และส่งมอบอำนาจให้ลูกชายอย่างฮุนมาเน็ต แต่หลายฝ่ายยังมองว่าโครงสร้างการคอร์รัปชันและระบบอุปถัมภ์ยังจะคงอยู่ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP ชี้ว่า การปราบปรามการทุจริตในกัมพูชาจะไม่สำเร็จ หากไม่มีการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง เช่นการลดอำนาจฝ่ายบริหารเหนือฝ่ายตุลาการ การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น การส่งเสริมความโปร่งใสในการใช้งบประมาณ และการคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแส
แล้วเรื่องเศรษฐกิจสีเทาหรือธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ
นี่คือประเด็นใหญ่เลยครับ กัมพูชากำลังถูกเปิดเผยว่าเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมฉ้อฉลข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก มูลค่าการฉ้อฉลออนไลน์ในกัมพูชาสูงถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 620,000 บาทต่อปี และสร้างรายได้จากอาชญากรรมข้ามชาติสูงถึง 40% ของ GDP เลยทีเดียว รายงานยังระบุว่ามีแรงงานในอุตสาหกรรมนี้กว่า 150,000 คนในกัมพูชา ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากแนวทางนโยบาย และการดูแลของระบบการเมืองในกัมพูชา
มาตกใจมาก แล้วรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวข้องโดยตรงเลยเหรอคะ
รายงานบอกชัดเจนครับว่า รัฐคือเจ้าภาพแห่งอาชญากรรม เครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาไม่ได้เติบโตจากมุมมืด แต่เติบโตในแสงไฟของอำนาจรัฐ รัฐบาลอนุญาตกิจการหลอกลวงเหล่านี้อย่างถูกกฎหมาย คนที่ทำธุรกิจนี้ได้รับการคุ้มครองจากตำรวจและเจ้าหน้าที่ เพราะผู้มีอำนาจเข้าไปถือหุ้น หรือมีผลประโยชน์ในธุรกิจอาชญากรรมเหล่านี้ มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาถึง 28 คน เกี่ยวข้องกับการควบคุมกลไกรายได้จากการหลอกลวง 64 ช่องทาง รวมถึงระบบการเงินใต้ดินอย่างฮุยวันกรุ๊ปที่สหรัฐเนี่ยระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐใน 3 ปี ซึ่งฮุยวันกรุ๊ปนี้ถูกระบุว่ามีความเชื่อมโยงโดยตรงกับตระกูลฮุน เซนด้วย โดยมีฮุนโต หลานชายของฮุน เซน เป็นผู้บริหารสำคัญ
แบบนี้ก็เท่ากับธุรกิจผิดกฎหมายกลายเป็นรายได้หลักของประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ รายงานของสหประชาชาติชี้ชัดว่า กัมพูชาเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก และธุรกิจหลอกลวงเหล่านี้กลายเป็นแหล่งรายได้หลัก เหนือกว่าอุตสาหกรรมอื่น ๆ ในประเทศกัมพูชาทั้งหมด และเมื่อไทยเริ่มใช้มาตรการควบคุมชายแดน เช่น การห้ามคนไทยไปเล่นการพนัน หรือห้ามพนักงานบ่อนข้ามไปทำงาน ก็ทำให้ฮุน เซนร้อนรน เพราะมันกระทบกับแหล่งรายได้ตรงนี้เลย
แล้วเรื่องข้อพิพาทชายแดนกับไทยที่ฮุน เซนพูดถึงช่วงนี้ล่ะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ดร.สุรเกียรติ เสถียรไทย อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย มองว่าทุกครั้งที่กัมพูชาต้องการกระแสการเมืองภายในประเทศ ก็จะใช้วิธีการให้ต่างชาติเป็นศัตรู เหมือนที่ฮุนเซนพยายามใช้ไทยเป็นศัตรู เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน โดยเฉพาะข่าวเรื่องบริษัทของหลานชายเขาที่ถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำเรื่องฟอกเงิน
แสดงว่าที่ฮุนเซนออกมาขู่ไทย เรื่องปิดด่านก็เป็นแค่เกมการเมืองครับ
หลายฝ่ายมองว่าเป็นอย่างนั้นครับฮุนเซนพยายามใช้คนกัมพูชาทั้งประเทศเป็นตัวประกัน เพื่อกดดันให้ไทยเปิดด่านให้คนไทยเข้าไปเล่นคาสิโนที่ฝั่งปอยเปตได้เหมือนเดิม ทั้งที่มาตรการของไทยคือแค่จำกัดช่วงเวลา แล้วก็ห้ามเฉพาะการข้ามไปเล่นการพนัน ไม่ได้ปิดกั้นการค้าขายหรือแรงงานทั่วไปเลย แต่กลับเป็นฝั่งกัมพูชาเองที่ประกาศห้ามนำเข้าผักและผลไม้จากไทย และสั่งปิดด่านบางแห่งเอง
และเรื่องคลิปเสียงที่หลุดออกมาระหว่างฮุนเซนกับผู้นำไทยล่ะคะ
คลิปเสียงการสนทนาระหว่างฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตรถูกเผยแพร่ออกมา ซึ่งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม มองว่าเป็นการกระทำที่มีเจตนาหวังผลร้ายต่อประเทศไทยอย่างแน่นอนฮุนเซนเองก็โพสต์ภาพที่แพทองธารไปเยี่ยมบ้านเขา และบอกว่าความสัมพันธ์ 30 ปีระหว่างสองครอบครัว ถูกทำลายลงเพราะเจ้าหน้าที่กัมพูชาคนหนึ่งปล่อยคลิปนี้ เพราะไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ
แล้วฮุนเซนยังมีอิทธิพลมากแค่ไหนในกัมพูชาแม้จะไม่ได้เป็นนายกแล้วค่ะ
เขากล่าวเองครับว่า ผมไม่ได้เป็นนายกแล้ว แต่ผมยังมีอำนาจอยู่ และเตือนว่าอย่าเข้าใจผิดว่าผมหมดอำนาจ เขายังอ้างบุญคุณกับนักการเมืองไทยบางคนที่เคยให้ที่ลี้ภัยในอดีตด้วย โฆษกของฮุนเซนยังบอกด้วยว่า ไม่มียุคไหนที่ประเทศไทยจะกลัวกัมพูชาเท่ากับยุคของฮุนเซนและนายกฮุนมาเน็ตอีกแล้ว ซึ่งเป็นการแสดงท่าทีที่ก้าวร้าวมาก
แล้วฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่ขึ้นมาเป็นนายกตอนนี้มีภาพลักษณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ฮุนมาเน็ตมีภาพลักษณ์เป็นคนหนุ่มที่ได้รับการศึกษาจากตะวันตก และดูเหมือนจะสนใจประเด็นการสร้างภาพลักษณ์บนเวทีโลก และการพัฒนาเศรษฐกิจ เขายังเคยแสดงความประทับใจในวัฒนธรรมอเมริกัน และประชาธิปไตยด้วย แต่หลายคนก็ยังกลัวว่าเขาอาจจะไม่ต่างจากผู้เป็นพ่อมากนัก เพราะเติบโตมาในระบอบเผด็จการ และครอบครัวของเขาก็ได้รับผลประโยชน์จากความผิดปกติทางการเมืองนี้อย่างมาก สมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านยังบอกว่าสำหรับฮุนเซนอำนาจคือการได้รับเว้นจากโทษ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมฮุนมาเน็ตต้องมาแทนที่เขา
แสดงว่าการสืบทอดอำนาจนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับตระกูลฮุน
เป็นอย่างยิ่งครับ อาจารย์พิทยาสุวขันธ์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิเคราะห์ว่า การเมืองการปกครองของกัมพูชาคล้ายคลึงกับไทย คือเป็นระบอบราชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่ฮุนเซนเป็นผู้นำมานานเกือบ 40 ปี และมีลักษณะการครองอำนาจแบบตลอดกาล โดยส่งต่ออำนาจไปยังลูกหลาน การจัดวางระบบการเมืองเครือญาติให้ผู้นำ นายกฝ่ายทหาร หรือรัฐมนตรี ล้วนเป็นเครือญาติเข้ามาบริหารประเทศมากขึ้น และฝ่ายที่สนับสนุนฮุนเซน ก็จะได้รับบทบาทนำและสิทธิพิเศษบางอย่าง ลูกชายสองคนของฮุนเซนอย่างฮุนมาเน็ตและฮุนมานิต ก็ดำรงตำแหน่งระดับสูงในหน่วยงานทหาร และฮุนมานี ลูกชายคนสุดท้อง ก็ถูกวางตัวเป็นทายาททางการเมืองด้วย
นอกจากคนในครอบครัวแล้ว คนใกล้ชิดก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลูกของแกนนำสำคัญในพรรคประชาชนกัมพูชา ก็เข้ามารับตำแหน่งสำคัญหลายคน แกนนำบางคนก็ลาออกจากสสเพื่อเปิดทางให้ลูกหลานเข้ามาในแวดวงการเมือง เพื่อสืบทอดและรักษาอำนาจของกลุ่มชนชั้นนำเดิมที่ครองอำนาจมานาน การสร้างเครือข่ายระบบอุปถัมภ์ในกลุ่มนักการเมือง ทหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับ ก็ทำให้เกิดการยอมรับและเชื่อฟังการชี้แนะของชนชั้นนำ
แล้วฮุนเซนใช้สื่อในการสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลยังไงบ้างคะ
สมเด็จฮุนเซน ให้ฮุนมานา บุตรสาวคนโต ดูแลงานด้านสื่อสารมวลชน ซึ่งเธอมีส่วนสำคัญในการควบคุมกิจการโทรทัศน์ วิทยุ และหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อหลักทั้งหมดของกัมพูชา เพื่อใช้เป็นกระบอกเสียงให้พรรครัฐบาลของบิดา การสื่อสารทางการเมืองและปลูกฝังแนวคิดนี้ เกิดขึ้นทุกวัน แต่จะเน้นหนักในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง นอกจากนี้เขายังใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือเข้าถึงประชาชนรุ่นใหม่ โดยฮุนเซนเคยเปิดตัวแอปพลิเคชัน สมเด็จฮุนเซน และมีบัญชี Facebook ที่ได้รับความนิยมสูง เพื่อนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดี และแก้ปัญหาให้ประชาชน
ดูเหมือนฮุนเซนจะปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่เพื่อรักษาอำนาจเลยนะคะ
ใช่ครับ เซบาสเตียน สตรันจิโอ นักข่าวที่เคยเขียนเกี่ยวกับฮุนเซน วิเคราะห์ว่าการที่ผู้นำกัมพูชายอมรับเทคโนโลยีเป็นการแสดงกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่น เพื่อรักษาฐานอำนาจของตัวเอง และมองว่าสมรภูมิทางการเมืองของกัมพูชา ย้ายจากโลกแห่งความเป็นจริง เข้าสู่โลกเสมือนจริงของอินเทอร์เน็ตแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ฮุนมาเน็ตจะพยายามสร้างภาพลักษณ์นักปฏิรูปที่แตกต่างจากพ่อ แต่การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในกัมพูชา ยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน และเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
เรื่องราวที่ซับซ้อนในกัมพูชายังคงดำเนินต่อไป และมีหลายมิติให้เราได้เรียนรู้ หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราได้มากขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรานะคะ
วันนี้เราสองคน ท่านและมินสวัสดี
สวัสดีครับ